ผู้อำนวยการศูนย์ประสานงานช่วยเหลือกำลังพล ที่ปลดพิการทุพพลภาพและครอบครัวฝ่ายกำลังพลศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบกตรงหน้า
วงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ทรงเป็นพระเจ้าลูกยาเธอในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว 28 กับเป็นพระเจ้าลูกยาเธอพระองค์ที่หนึ่งในเจ้าจอมมารดาโหมดธิดาเจ้าพระยาสุรวงศ์วัยวัฒน์ 2423 ตรงกับวันอาทิตย์แรม3ค่ำเดือนอ้ายปีมะโรงจุลศักราช 1242 เรือณประเทศอังกฤษตลอดเวลาที่ทรงศึกษาอยู่ได้ใช้ความวิริยะอุตสาหะและทรงดำเนิน
พระราชดำริในการปรับปรุงการศึกษาวิชาการทหารเรือให้ทันสมัยเป็นรากฐานของทัพเรือไทยมาจนจวบปัจจุบันกองทัพเรือจึงถวายพระสมัญญานามพระองค์ท่านเป็นองค์บิดาของทหารเรือไทย
เสด็จประทับรักษาณชายทะเลปากน้ำจังหวัดชุมพรทรงประชวรเป็นไข้หวัดและสิ้นพระชนม์ณหาดทรายรีเมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม 2466 ขณะมีพระชนมพระชันษา 44 ปี ถึงแม้ว่าพระองค์จะทรงสิ้นพระชนม์ไปแล้วก็ตามแต่พระกรณียกิจของพระองค์ท่านทรงเป็นแบบอย่างของการปลูกฝังความรักความหวงแหนในอธิปไตยของชาติความกล้าหาญและความเสียสละเช่น
ตรงหน้า
ลำดับนี้ขออนุญาตเรียนเชิญถวายมาลัยกรและจุดธูปเทียนเครื่องทองร้อยถวายราชสักการะตามลำดับขอเรียนเชิญ
ครับ
เรียบร้อยครับ ผมจ่าสิบเอกนราธิปกิติยาโนเป็นนายทหารเวรมณฑลทหารบกที่ 44 ในระหว่างปฏิบัติหน้าที่เหตุการณ์ปกติครับ
ว่าครับพี่ครับ
เกิดอะไรครับ ไม่ได้ดูแลเลย
นี่เสไปดูแลอย่างดีนะครับ
พร้อมครับ1 2 3 1 2 3
ใกล้หน้าฝน ลานีอะไรนะลานี
อันนี้ ใครทำให้เนี่ย แต่ว่าจัดการ เดินไปเดินไปเดิน
หมอไม่มีหมอนัดนะครับ
จนมีอาการที่ไม่ไปใช่ไหม สบายใจ อยู่กับลูกหลานไป
กับญาติเยี่ยมเลย
แม่อายุเท่าไหร่นะปีนี้67ลูกสะใภ้หลานโอเค
คนเต็มเลย
คนเต็มเลยวันนี้
ครับยังลูกครับ
ครับเป็นไหม
สวัสดีครับ
งง
ลูกบ้านงานอะไร
เป็นธุรการอยู่ที่มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติค่ะ
ทำงานทุกวัน
ทุกวัน
แล้วใครดูแลลูกล่ะ
เอาไปด้วยค่ะ
เอาไปด้วยโอ้ไปเข้าเรียนตั้งแต่เล็กเลย
ไม่สมัครใจเลย บังคับนะ
พ่อมีครอบครัวใหม่เก่งนะครับ วันนี้พาผอ.ศูนย์บริการมา พบชาวบ้านด้วย คุณแม่ได้เงินเดือน เบี้ยคนพิการเดือนละเท่าไหร่ ได้ไหม800ได้ไหม
ไม่ตายอะไร
มีบัตร สวัสดิการแห่งรัฐไหม มี บัตรคนพิการอย่างเดียว ผู้ใหญ่เราอยู่ไหมเนี่ย ผู้ใหญ่มาไหมโอเคสรุปแล้วได้800บวก200เป็น1,000ได้ครบได้ตามสิทธิ์ ทั้งบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วก็บัตรคนพิการ ผู้สูงอายุล่ะ ได้ไหม ลูกแม่ได้ ครบ เคยมาเยี่ยมไหม ไม่เคยมา
ติดต่อเรื่อง รับรองความพิการเมื่อปีที่แล้ว
เราเคยมาถ้าไม่มาสอบตกให้เลยในบ้าน
อืม
ผมมักจะถามว่า
ยังไม่มา
รู้จัก คนนี้ไหมเนี่ยอ้าวสี่คนรู้จักกี่คน เคยมาโอ้เปิดหน้าหมดเลย เคยมาหมดเลยโอ้ยเอาใจกันซ้อมมาหรือเปล่าเนี่ย ไม่ซ้อมมาจริงมาจริงมาจริง
เห็นครับแต่ว่าทางไลน์
นั่งเลยครับนั่ง
ยังพูดก่อนยังไม่รู้เรื่อง
มีลูกกี่คน แล้วคนหนึ่งอยู่ไหน
ผู้ชาย งอแง
อยู่สุราษฎร์ ที่เราเป็นคนไหน
อ๋ออยู่สุราษฎร์ครับ
เป็นทหารป่ะ
เป็นน้องผู้หญิงครับ
ผู้หญิง
เดินอะไร
อ๋ออยู่กรมทรัพยากร
ปล่อยที่ปล่อยไป
เป็นพนักงานราชการ
โอ้ น่า เก่งจังเลยอ่ะลูกรับราชการหมดเลย ถือว่ามีบุญละ ลูก
ครับ
วันนี้คนมาเยอะตื่นเต้นไหม ทุกคนมาให้กำลังใจมาเยี่ยม มาดูลูกชาย
ครบ3 เดือน
ได้รับโครงการจากกองทัพบก ได้รับโครงการจาก
เดี๋ยว ถ้าผลเลือดยังไงก็ต้องไปเจาะโรงพยาบาล
จากโรงพยาบาลใช่ไหม แล้วได้ภาพรวม
แล้วปกติอ่ะปกติชีพจร
ชีพจรเต้นปกติ
ปกติความดันปกติความดันดีความดันเท่าไหร่
140ถือว่า
ร้อยเท่าไหร่นะ
140แต่ว่าเพิ่งเพิ่มมาต้องนั่งพักก่อนแล้วค่อยวัด
ไม่อ้วนแล้วก็อยู่ สวนด้วยสุขภาพเอาอกเอาใจ ท่านผอ.มีอะไรถามไหมนี่คนของผอ.
ในการดูแลคนพิการถือว่าโอเคมากๆค่ะก็เลยไม่มีอะไรน่ากังวลใจ ว่าคุณป้าน่าจะมีความสุข happy ดี
วันปกติทำงานนี้ ทั้งลูกสะใภ้ทั้งลูกชายไปทำงานหมดเลย
ครับ
แม่อยู่คนเดียว
ครับ
แต่ช่วยเหลือตัวเองได้เนาะ
ได้
มาหากินได้
ให้
เหรียญ
ตายอะไรก็ได้ นี่มันน้อยไป
ต้องตีไข่กับใส่พริก
นี่กระมัง
มาแล้วค่ะ
พ่อรู้จักเรียนไหม
คุณที่ไหนคุณชุมพรวะ
เอาไปบ้างไหนทะเบียนเราอยู่ไหนนี่
นี่แบบนี้แบบนี้
1 2 3
1 2 3
อีกหนึ่งภาพครับ1 2 3
ยับ
ภาพครับ1 2 3ตอนนี้เรียบร้อย
เชิญผู้ใหญ่บ้านอบตมานี่หน่อยนะเดี๋ยวทางอบต จะมา ชี้แจง พี่น้องเราในพื้นที่ ในโครงการนี้ได้รู้สิทธิคนพิการเพื่อไปเผยแพร่ให้ประชาชนทราบ
สวัสดิการของคนพิการนะคะ ถ้าท่านใดที่มี คนพิการอยู่ในบ้านของตนเองยังไม่ได้มีบัตรประจำตัวคนพิการนะคะ ก็เริ่มต้นประตูสู่สิทธิ์ด้วยการที่พาคนพิการของท่านไปพบแพทย์เพื่อให้คุณหมอออกใบประเมินความพิการให้ หลังจากที่ออกใบประเมินความพิการให้เรียบร้อยแล้วอะค่ะ ก็มาติดต่อทำบัตรประจำตัวคนพิการได้ที่ศูนย์บริการคนพิการจังหวัดชุมพรนะคะ หลังจากทำบัตรเรียบร้อยแล้วนำบัตรไปติดต่อที่อบทในพื้นที่ตามที่อยู่ทะเบียนบ้านของท่านค่ะ เพื่อที่จะได้รับเบี้ยความพิการ 800 บาท ถือเป็นประตูสู่สิทธิสวัสดิการในเบื้องต้นของคนพิการนะคะ หลังจากนั้นสิทธิสวัสดิการอื่นๆตามมามากมาย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเงินกู้ยืมเพื่อการประกอบอาชีพสำหรับคนพิการหรือผู้ดูแลคนพิการที่มีความประสงค์จะประกอบอาชีพค่ะ โดยวงเงินการกู้ยืมเงินก็คืออยู่ที่ 60,000 ถึง 120,000 บาทค่ะ ผ่อนชำระ 5 ปีไม่มีดอกเบี้ยนะคะ หรือว่าจะเป็นโครงการดีๆอย่างในวันนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องของการจ้างงานคนพิการค่ะ โดยจะมีทั้งในมาตรา 33 34 และ 35 มาตรา 33 จะเป็นในเรื่องของสถานประกอบการที่รับคนพิการเข้าทำงาน มาตรา 34 จะเป็นในเรื่องของการที่สถานประกอบการส่งเงินเข้าให้กับกองทุนคนพิการนะคะ และในโครงการของวันนี้ก็คืออยู่ในส่วนของมาตรา 35 ก็คือการจัด เป็นสัมปทานหรือเป็นการจ้างเหมาช่วงงานหรือการให้อำนวยประโยชน์อื่นใดค่ะ อย่างเช่นเงินทุนในการประกอบอาชีพค่ะ ซึ่งจะเป็นโครงการดีๆนะคะ ที่จะช่วยให้คนพิการและครอบครัวสามารถต่อยอดหรือว่า มีการพัฒนาศักยภาพของคนพิการและครอบครัวเพื่อให้เขาสามารถดำรงชีวิตได้ต่อไปด้วย ความสามารถของตนเองค่ะ
ครับมีสายด่วนของประชาชนที่จะติดต่อหรือว่าสอบถามรายละเอียดไหมครับ
สายด่วน
ค่ะถ้าเกิดจริงๆถ้าเกิดเป็นในส่วนของภาพรวมของพม.ค่ะจะมีสายด่วน1300ค่ะแต่ว่า1300จะเป็นในเรื่องของการร้องเรียนร้องทุกข์หรือแจ้งเรื่องราวทั่วไปค่ะแต่ถ้าจะติดต่อในส่วนของจังหวัดชุมพรนะคะศูนย์บริการคนพิการจังหวัดชุมพรค่ะติดต่อได้ที่เบอร์077ค่ะ510 747นะคะสอบถามสิทธิสวัสดิการคนพิการได้ทุกเรื่องหรือว่าท่านใดมีความสงสัยว่าคนพิการต้องการได้รับสิทธิ์จะต้องเริ่มต้นจากตรงไหนอะค่ะก็คือติดต่อได้ตลอดเลยนะคะ
ครับ ขณะนี้ที่เรามาเยี่ยมเป็นโครงการประกอบอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ ของกำลังพลและครอบครัวที่ทุพพลภาพของกองทัพบกนะครับ ซึ่งเป็นโครงการที่เกิดจากความร่วมมือ นะครับ เป็นไปตามกฎหมายที่ได้กำหนดไว้โดยความร่วมมือของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับกับกองทัพบกเองได้ร่วมกัน ซึ่งกองทัพบกก็เป็นหน่วยงานหนึ่งที่ปฏิบัติตามกฎหมายที่ได้กำหนดไว้ว่าสำหรับคนทุพพลภาพหรือพิการนั้นจะได้รับการช่วยเหลือจากภาครัฐนะครับ ซึ่งหลายหน่วยงานก็ให้การสนับสนุนโดยกองทัพบกเองทางผู้บัญชาการทหารบกท่านก็ได้ให้ความสำคัญตรงนี้นะครับ ซึ่งขณะนี้ที่เราอยู่ในที่นี่นะครับเป็นหนึ่งในโครงการของจังหวัดชุมพรนะครับ ที่ได้เริ่มขึ้นเป็นโครงการประกอบอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ โดยการใช้เกษตรผสมผสานนะครับ ซึ่งปลูกผักเหลียง ซึ่งเป็นผักเศรษฐกิจอันหนึ่งของจังหวัดชุมพรนะครับ ซึ่งเป็น ผลผลิตที่มีผลผลิตแล้วขายในพื้นที่กับพื้นที่ทั่วไปนะครับ ซึ่งโครงการนี้เป็นโครงการที่ได้รับการช่วยเหลือและสนับสนุนจากภาคเอกชนร่วมด้วยที่เป็นบริษัท JBP นะครับ ที่ให้เงินสนับสนุนผ่านมาทาง กระทรวงพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ร่วมกับกองทัพบกนะครับ มาสู่กำลังพลซึ่งเป็นกำลังพลของมณฑลทหารบกที่ 44 ที่มีมารดานะครับ เป็นผู้ที่ พิการหรือทุพพลภาพนะครับซึ่งเข้าร่วมโครงการนี้ก็ได้ดำเนินการ มาระยะหนึ่งนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นรูปธรรมและประสบความสำเร็จ ซึ่งจากที่ได้ทำอยู่แล้วปกติ ทำให้กิจการนั้นมีความเจริญยิ่งขึ้น แล้วก็มีความการพัฒนาไปสู่คุณภาพที่ดีขึ้น โดยการได้รับหลังจากได้รับเงินแล้วก็ทาง กำลังพลของหน่วยเองก็ได้เริ่มดำเนินการ เมื่อมีทุนนะครับก็ทำให้การประกอบการที่เป็นอาชีพเสริมเพิ่มรายได้เนี่ยก็ทำให้อาชีพ เขาเนี่ยมีความมั่นคงยิ่งขึ้นและทั้งนี้ทั้งนั้นก็กองทัพบกเองก็มีกำลังพลที่มีขวัญและกำลังใจที่ดีเนื่องจากว่าได้รับการดูแลจากหน่วยงานจากกองทัพบกจากกองทัพภาคที่ 4มณฑลทหารบก 44 ทำให้เขาก็มีกำลังใจในการทำงานเป็นตัวอย่างที่ดีอันหนึ่งนะครับ ที่ เป็นความร่วมมือของ หน่วยงานต่างๆ ของภาครัฐนะครับ ที่ดูแลประชาชนในส่วนกองทัพบกเองก็ดูแลกำลังพลของกองทัพบกซึ่งเข้าร่วมโครงการ ถือว่าเป็นโครงการที่เป็นประโยชน์ต่อกำลังพลเองต่อหน่วยและก็ต่อส่วนรวมนะครับ
การสร้างขวัญกำลังใจให้กับกำลังพลนะครับ ของมทบ44มีจำนวนเยอะไหมครับที่ว่ามีเข้าโครงการ
ซึ่งขณะนี้ที่เข้าร่วมโครงการนะครับก็เพียง
ครับ
หนึ่งนายนะครับหนึ่งคนที่เข้าร่วมโครงการนี้
ครับ
ซึ่งการเข้าร่วมโครงการเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับหลายส่วนนะครับส่วนหนึ่งก็คือตามที่กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้ชี้แจงก็คือ บุคคลที่เป็นคนพิการหรือทุพพลภาพนั้นจะต้องเป็นผู้ที่มีบัตรที่ขึ้นทะเบียนนะครับได้รับบัตรเป็นคนพิการและทุพพลภาพก็สามารถไปยื่นกับหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับเข้าไปประสานงานกับทาง กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้นะครับซึ่งทางกองทัพบกเองก็ได้มีการสำรวจ ซึ่งขณะนี้ก็ได้เริ่มต้นนะครับโดยทาง กองทัพบกได้ให้หน่วยตรวจสอบและก็ประสานกับกำลังพลของหน่วยไม่ว่าจะเป็นกำลังพลที่เป็น กำลังพลประจำการหรือคนทหารกองทหารกองประจำการก็แล้วแต่รวมทั้งทหารผ่านศึกนะครับซึ่งทราบว่าขณะนี้ทางองค์การทหารผ่านศึกก็เป็นหน่วยที่มีสมาชิก ที่อาจจะมีส่วนหนึ่งที่ปลดจาก ประจำการนะครับเนื่องจากว่าพิการและทุพพลภาพก็จะครอบคลุมกำลังพลของหน่วยทั้งหมดในส่วนของมณฑลทหารบก44เองก็หลังจากสำรวจแล้วก็มีผู้ที่สมัครใจนะครับเข้าร่วมโครงการหนึ่งนายที่ขณะนี้ได้ดำเนินการและก็เป็นรูปธรรมที่ชัดเจนครับ
ครับผมขอบคุณมากครับผม
กับผมจ่าสิบตรีธนัทสุขจตุพัฒน์ครับ
ครับ สังกัด
สังกัด มณฑลทหารบกที่ 44 ครับ ร่วมโครงการประกอบอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ให้แก่กำลังพลกองทัพบก ที่ปลดพิการทุพพลภาพและครอบครัว ครับ ผมขอขอบคุณโครงการครับ ที่ทำให้ครอบครัวผมมีรายได้เพิ่มมากขึ้นครับและมีทำให้ผมมีเวลาอยู่กับ คุณแม่ ร่วมกันทำกิจกรรม อยู่ด้วยกันมากขึ้นครับ แล้วก็ผมก็ขอขอบคุณกองทัพบก สมาคมแม่บ้านทหารบก มณฑลทหารบกที่ 44 บริษัท JVP International Plant จำกัด กรมส่งเสริม สุขภาพและคนพิการครับและ หน่วยงานอื่นๆครับที่ช่วยขับเคลื่อน และ ให้เกิดโครงการดีๆแบบนี้เกิดขึ้นครับขอบคุณครับ
คุณแม่นี่พิการยังไงบ้างเล่าให้ฟัง
คุณแม่เป็นผู้พิการทางสติปัญญาก็เหมือนมี อาการอัลไซเมอร์ร่วมด้วยประมาณก็คือจะความจำ จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ
แล้วเรามีวิธีการดูแลยังไงบ้าง
ก็ ตอนนี้ ก็ วันทำงานปกติผม ก็ดูด้วยกล้องอะไรประมาณนี้ครับ
กิ๊ก กิ๊กนี่
ขึ้นจานแล้วก็ไปละ
เอาเดี๋ยวจะกระเทียมมันนี้
อ้าวเรามาดู
เอานี่ทำให้อร่อยฮะ กระเทียม ใส่ ผักเหลียงเสร็จคนให้เข้ากัน จะได้ กระจายทั่ว เพราะว่าเนื่องจากผักเหลียงแพงก็เลยผสมวุ้นเส้นไปด้วย นี่วุ้นเส้นสด วุ้นเส้นสดใส่ไปหนึ่งถ้วย ตอนนี้มันต้องใส่ผักเหลียงเยอะๆ ทีนี้ คลุกไข่กับผักเหลียงให้เข้ากัน อะไรนะ น้ำมันหอย น้ำมันหอย ก็ตามมันซึมเข้าไปในรูขุมขนของใบไม้ มันมีหวานๆอยู่นะ ได้ ผัดเลยผัด นี่อันนี้ปรุงเสร็จแล้วนะครับผัดได้เลย ที่เหลือก็ อย่าเพิ่งคนอย่าเพิ่งคนวางไว้ก่อนวางไว้ก่อนวางให้มันเป็นก้อน นี่วางให้มันไข่มันเป็นก้อนนิดนึง ไม่งั้นเดี๋ยวมันกระจาย ถ้าไม่อร่อยเพราะเธอน่ะเมื่อกี้ผัดรัวไปหน่อย TikTok ทำบาเอาที่บ้านนี่เป็นอาหารหลักเลยเพราะว่าผักเหลียงเยอะ ลูกน้องชอบเอามาฝาก คลุกเสร็จแล้ว เป็นน้ำมันหอยน้ำตาลทรายถ้าใส่ผักน้อยก็จะกลายเป็นอะไรนะ เป็น ผัดวุ้นเส้นนะนี่ ผัดวุ้นเส้นกับผักเหลียงผสมกัน ได้แล้วเดี๋ยวให้แห้งอีกนิดนึง ชิม